ตอนนี้นะครับผมศิลปินท่านนี้เนี่ยมารออยู่แล้วข้างเวทีก็คือพี่นัทศักดาธรนั่นเองครับ
อ่าแฟนคลับพี่นัทอยู่ไหนแฟนคลับพี่นัทอยู่ไหน
นี่ด้านหน้าเวทีเลย
รอของจากพี่นัทด้วยนะพี่นัทเอาของมาประมูลนะ
อืม
กดตังค์ยัง <laughs> อ่า
โอเคพร้อมหรือยังครับผม
ร่วมทำบุญไปด้วยกันพร้อมไหมคะเมื่อกี้สองคนน่ะ
อ่า ครับ
อ้นกับตั้มมาเสียงกรี๊ดเขาสนั่นเลยนะ
ถูกต้อง
ถ้าเสียงคุณไม่ดีนี่พี่นัทเขินแย่เลยอ่ะ
ใช่เลยครับผมงั้นตอนนี้ไปพบกับพี่นัทศักดาธรกันเลยครับ
ปรบมือดังๆเลยค่ะ เราก็มีเสื้อตัวนี้ใส่
หลายคนอาจจะไม่รู้จักว่า เอ เอฟ ซี คืออะไรไม่เป็นไรนะฮะ
รู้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 
รู้ครับรู้
มันนานมาแล้วนะฮะ
พี่ตามตั้งแต่ เอ เอฟ หนึ่งเลยจริงๆพี่ก็เปิดทีวี
โอ้โห นี่แสดงว่าอายุใกล้เคียงกันนะครับ
พี่ว่า ถ้าถ้าถ้าตัวเธอจะเอาเขาไปอายุเท่าตัวเธอเขาก็ไม่ว่า
อ่า
เอามาเสื้อตัวนี้เป็นการมอบความอบอุ่นให้กับผู้ที่ได้รับไป
ถูกครับผม
ใส่ไปแล้วจะอบอุ่นฟิน
แน่นอน
อ่า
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 โฆษณาอีกโฆษณาอีกช่วยผมหน่อย
โอ้ย
ผมเป็นคนพูดไม่เก่ง
นี่เหรอไม่เก่งหรอกเอออ่ะเอาเป็นว่าตัวนี้นะคะได้ไปเสร็จแล้วปุ๊บนอกจากจะกลิ่นหอมกลิ่นกายของน้องนัทติดตัวแล้วทุกวันทุกค่ำคืนที่คุณใส่คุณจะเหมือนได้มีน้องนัทโอ้โหกอดอยู่ตลอดเวลาโอ้ย
อ่าไม่เก่งเลยฮะเออ ครับ โอ้นี่คือแสดงว่าต้องต้องใส่ตอนนอนด้วยนะเหรอ
เอ้ยตอนนั้นก็ใส่ได้เออ
อ๋อเหรอ เออ โอเคครับมา
อย่าไปกลัวประมูลเริ่มต้นที่เท่าไหร่
เอ่อผมเริ่มต้นง่ายๆที่สิบบาทเลยครับ
สิบบาท
มีเหตุผลเพราะว่ารหัสดาวน์โหลดของผมคือดอกจันหนึ่งสองสามสองสามสิบสิบ
อ๋
สิบสิบอ๋
อ่า
อ
ขายของตลอดนะครับ
อ
ใช่ครับ
อะไรนะดอกจันอะไรนะ
เออ สิบสิบเดี๋ยว <laughs> ดอกจันหนึ่งสองสามสิบสิบ
ดอกจันหนึ่งสองสามสิบสิบแม
อ่าเราก็เริ่มต้นที่สิบบาทง่ายๆนะครับ
่ ค่ะ
แล้วก็เห็นใจไงคือผมอยู่ในวงการก็อย่างที่บอก
อ่า
เจ็ดแปด ปีแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
แฟนๆที่ตามเนี่ยทุนทรัพย์ก็จะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆตามกาลเวลาก็วันนี้ก็เลยไม่ได้คาดหวังอะไรมาก